สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะมารีวิวกระปุกหมูออมทองกันนะครับ เป็นยังไงนะครับ นี่ก็เป็นกระปุกหมูออมทองจากฮั่วเซ่งเฮงนะครับ น่ารักมากครับ แล้วก็สวยจริงๆนะครับ นี่โคตรน่ารักครับ กล่องแบบดูมินิมอลนะครับ ก็กระปุกหมูตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ เฉพาะกระปุกอย่างเดียวนะครับ ต้องบอกว่ามันทำมาจากแก้วนะครับ เป่าออกมาเป็นรูปหมู ตรงนี้จะเป็นสีทองทองนะครับ นี่ หูจะเป็นสีทอง แล้วก็หางจะมีปลายสีทองนิดนึง อันนี้นี่เป็นสีนะครับ ไม่ใช่ทองจริงๆนะครับ จมูกก็จะเป็นสีทอง ถ้าตั้งก็จะทรงประมาณนี้ครับ แล้วก็มีที่หยอดกระปุกตรงนี้นะครับ ไม่มีรูแกะออกนะครับ อันนี้จะแกะออกนี้ก็ต้องเขย่าเขย่าเททองออกมานะครับ อยากรู้ไหมครับว่ากระปุกหนึ่งมัน ออมได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูตัวทองกันนะครับ เนื่องจากเรามีงบจำกัดนะครับ เราก็ซื้อมาแค่นิดเดียวนะครับ ค่อยๆออมไปนะครับ ต้องบอกว่าราคาประมาณนี้ครับ ทองมันจะมีสองขนาดนะครับ ศูนย์จุดห้า กรัมกับ หนึ่ง กรัมนะครับ ศูนย์จุดห้า กรัมก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ส่วน หนึ่ง กรัมประมาณ สามพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องบอกว่าราคาเนี้ยคือค่ากำเนิดประมาณนะครับ ประมาณชิ้นละ สองร้อย บาทนะครับ ค่ากำเนิดก็คือค่าที่เราทำออกมาเป็นทองเป็นเหรียญนะครับ ศูนย์จุดห้า กรัม ก็ หนึ่งพันแปดร้อย ค่ากำเนิด สองร้อย นะครับ เบ็ดเสร็จก็ราคาทองจริงก็อาจจะประมาณ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยประมาณนะครับ อันนี้เป็น หนึ่ง กรัมนะครับ ก็จะเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ถ้าเทียบกันก็จะประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดห้า กรัมกับ หนึ่ง กรัม นะครับ ซื้อหนึ่ง หนึ่ง กรัมจะคุ้มกว่านะครับ ทองบาทหนึ่งก็น่าจะ สิบห้าถึงสิบหก กรัมนะครับ โดยประมาณนะครับ ดู เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ น่าจะเป็นค่าทองหรือเปล่านะครับ น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกะแล้วลองหยอดเหรียญดูกันครับ น่ารักมาก คือถ้ามันมีทองเริ่มเยอะเนี่ย มันจะดูแบบน่ารักจริงๆนะครับ บางมากครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับโลโก้อย่างนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นน้ำหนักทองนะครับ หนึ่ง กรัม หยอดกระปุกนะครับ ดูนะครับว่าหยอดไปสองเหรียญนี่คือกินพื้นที่แบบ น้อยมาก แทบไม่กินพื้นที่เลยนะครับ เวลาเอาออกก็ออกง่ายไหม เดี๋ยวผมลองเทดูนะครับ อ่ะไม่ยากครับ เทออกละ ประมาณนี้นะครับ เต็มกระปุกเหรอ ผมคำนวณนะครับ สิบห้า เหรียญเป็นหนึ่งบาทนะครับ สิบห้า เหรียญผมว่าน่าจะเสี้ยวเดียว สมมติ สิบห้า เหรียญคือหนึ่งบาทเนาะ หนึ่งบาท สองบาท สามบาท สี่บาท ห้าบาท หกบาท เจ็ดบาท แปดบาท เก้าบาท สิบบาท สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบ ผมว่าน่าจะมี ยี่สิบ กว่าบาทอะ น้ำหนักทองนะครับ ถ้าใส่เต็มกระปุก ยี่สิบ กว่าบาท ก็บาทละ ห้าหมื่น ยี่สิบ กว่าบาทก็ล้านหนึ่งนะครับ เต็มกระปุกนี่ น่าจะได้ประมาณล้านหนึ่งนะ จากการคำนวณคร่าวๆนะครับ นี่ครับ มันน่ารักมาก คือตอนนี้มันจะน่ารักกว่านะครับ ถ้ามีทองอยู่ข้างในเยอะนะครับ ผมว่าก็เป็นอะไรที่รู้สึกทำให้คนมีกำลังใจในการสะสมนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ซับสไครบ์ ให้ผมเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับ นี่เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่มาชมรีวิวกันนะครับ นี่ครับกระปุกหมูออมทอง น่ารัก สวัสดีครับ